สวัสดีครับ วันนี้เพจสกรีนเสื้อนครปฐม เอาผลงาน สกรีนฮาฟโทน CMYK มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการใส่เสื้อนะครับ ใส่เสื้อเข้ากับแป้นนะครับ แล้วก็ใส่ให้ครบจำนวนที่เราต้องการนะครับ เราจะสกรีนด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็จะไปสกรีนด้านหลัง งานนี้ใช้ทั้งหมด 6 บล็อกนะครับ หน้า 1 หลัง 5 นะครับ นี่คือการสกรีนข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นงานสีเดียวนะครับข้างหน้า ข้างหลังก็จะเริ่มนะครับ เริ่มมาเจนต้าแล้วนะครับ แล้วก็สกรีนสี yellow นะครับ พอสกรีน yellow ก็ แลดูมีมิติแล้วนะครับ งานนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าเม็ดบางมาก แล้วก็สีต่อไปก็เป็น cyan นะครับ ก็จะทำให้ มีเงา มีอะไรนะครับ มี contrast เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาสกรีนฟอนต์กันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สกรีนฟอนต์ ก็จะทำให้ แลดูสวยขึ้น แลดูแพงขึ้นนะครับ เป็นสีออกสีทองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ให้ดูครับงานก็ประมาณนี้ที่ร้านใช้เครื่องออโต้อบความร้อนนะครับ นี่เราก็จะเพิ่มอีกสีก็คือสีดำนะครับ เป็นอีกงานหนึ่งครับที่ค่อนข้างยากอยู่นะครับ งานนี้เพราะว่าเม็ดบางมาก เราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะงานก็จะประมาณนี้เลย ดูครับ จบแล้วเราก็ทำการรีดเก็บอีกทีนะครับ เพื่อให้งานดูเรียบสวย นะครับ ยังไงฝากเพจสกรีนเสื้อนครปฐมแล้วก็ ฝากร้านเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ